ดีครับวันนี้ผมมีอยู่กับ Ratio อ้าววันนี้ผมก็จะมาจอยตามเพื่อนนะครับ คนแรกก็คือเตนะครับนี่เพื่อนผมเองนะนี่ผมรู้จักอยู่นะอยู่ที่โรงเรียนโอเคนั่นเรามาจอยกันเลย
Yeah, boy.
เดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนก่อนนะ3 นาทีอะกูดูโดยเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับ Among Us นะทุกคน น่าจะมีใครเคยเล่น Among Us อยู่นะก็เหมือนกันแหละโดยจะมีตัวละครหลายๆตัวน่าจะให้เราซื้อก็ อันนี้จอห์นสัน อันนี้เพื่อนผมเองนะครับแล้วดูชื่อมัน อ่านออกกันไหมครับนี่แหละเพื่อนผมเอง อะไรเนี่ย sleeping มันทรงมัน sleeping อะไรครับน้อง อันนี้ตัวละครที่ผมใช้น่าจะเป็นตัวที่สามารถโคลนได้นะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือไป ทำภารกิจปั่นไฟนะมาแล้วผมลืมบอกเบียร์อย่างหนึ่งนะครับเวลาโคลนแล้วมันตัวละครมัน เราก็จะล่องหนไปนะครับทุกคน เฮ้ยนี่มันอะไรวะโอ้นึกว่าฆาตกรมืดมากเลยทุกคนหวังว่าข้างบนน่าจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่นะอยากให้มีอะ สรุปไม่มีนะทุกคน ใครที่ไม่รู้จักผมผมชื่อ Ratio นะผมไม่ได้ทำคลิปนานก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ตอนนี้ปิดเทอมแล้วก็จะลงให้ไวกว่าเดิมนะแล้วนี่มันศพเพื่อนผมนี่หว่า งั้นลงไปเลยแล้วกัน แล้วนี่ก็คือเครื่องปั่นไฟที่เรากำลังตามหานะโอเค เอาอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรเลยอย่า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 ขอร้อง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 ผมจะตายแล้วอะทุกคน stamina จะหมดไหมเนี่ยเหลืออีกแค่20โอ้ยตายแน่นอนตายแน่นอน อย่าเลยขอร้องโอ้เรียบร้อยครับแตก